ตอนนี้แคร์กำลังถ่ายภาพประกอบซัมเมอร์ทริคตอนล่าสุดอยู่ซอวันนี้ค่ะแคจะมารีวิวซลาเปาให้ดูนะคะอร่อยสุดๆเลยฟินมากแค่ะให้ไปเลยค่ะห้ากระโลซลาเปาน่ากินแต่น้องแคร์น่าเจียกว่าพี่แคร์ค่ะพี่แคเอ่อหนูขอถ่ายรูปได้ไหนได้ไหมคะได้เลยค่ะฝากทุกคนค่ะให้กำลังใจเอแครตามลิงค์ข้าง ใครว่าใจน้องแคร์ที่เป็นเน็ตไอดอลอะฉันกำลังเดินเข้าประตูอย่างง่วงงแล้วทำไมฉันต้องมาโรงเรียนตั้งแต่หกโมงเช้าด้วยนะแต่จะว่าไปโรงเรียนตอนเช้านี่มันอากาศดีจริงๆต่อลยคนกนไดไลค์ต้องเยอะได้นะดีเป็นไงบ้างอ่ะก็น่ารักดีนะน่ารักกว่าอีแคร์นะแค่เกือบเกือบ ก็แค่ออกมาแล้วอ่ะมึงอยากเอาอวะน้องแค่ได้รางวัลต้อนหลาแห่งปีอะค่ะสึ่งในของน้องแค่ค่ะแค่มาแล้วอะและนี่ค่ะระหว่างอีไอดอลคีแอปกับอีนะเขียนคีย์จิ้น เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าใครจะเป็นนางเอกตัวจริง นะคะจุ๊บๆบ๊ายบาย